เย่สารจากจักรวาลในวันนี้ค่ะ สิ่งที่ครูตื่นเต้นและอยากจะมาแบ่งปันพวกเราทุกคนก็คือว่าเนื่องจากมันกำลังก้าวเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนถูกไม่ถูก โดยเฉพาะวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 1 พฤศจิกายน พลังของพฤศจิกายนหรือราศีพฤศจินี่เป็นอะไรที่คุณจะได้เห็นค่ะ ส่วนลึกเงามืดข้างในมันจะฉายออกมา ให้คุณชัดและสิ่งเหล่านั้นค่ะ มันคือของขวัญที่ทำให้คุณเติบโตนะคะ นี่คือกระบวนการของพลังงานค่ะ หรือ Cosmic Energy ที่ส่งมาในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดังนั้นสิ่งที่พวกเราทุกคนควรจะต้องทำมากๆ เมื่อไหร่ที่คุณเห็นเงามืด บาดแผลความเจ็บปวด และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะก้าวข้ามผ่าน pattern ความเจ็บปวด loop นรกซ้ำๆ นี่คือพลังงานที่คุณควรจะต้องทำ นั่นคือการ gratitude การขอบคุณ การสำนึกคุณ ทุกๆบทเรียน ทุกๆบาดแผล ทุกๆความเจ็บปวด ทุกๆเงามืดที่มันฝังอยู่ คุณจะต้องเปลี่ยนพลังงานใหม่ค่ะ จากการที่คุณจมทุกข์กับความเจ็บปวดแบบเดิม ถ้าคุณต้องการเยียวยา การเปลี่ยนพลังงานใหม่ คือการคุณกลับมา gratitude มันสุดยอด เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่สิ่งที่หวายพูดคนเดียวนะคะหนึ่งอย่างที่หวายบอกเลยว่าช่วงนี้หวายอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ The Magic ของ Rhonda Byrne นี่คือพลังงานระดับจักรวาล Hello ที่เขาบอกว่าการ gratitude การสำนึกคุณการขอบคุณเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเขาค่ะ จากมนุษย์หนึ่งคนที่เป็นหนี้ โอ้โห ติดลบ ทุกวันนี้กลับมาเป็นรายได้เป็นพันล้าน และหนังสือเล่มนี้เป็นภาคต่อนะคะของ The Secret ชื่อว่า The Magic ทุกคน แล้วหวายก็ทำสิ่งเหล่านี้จะจากคนที่เป็นหนี้เป็น 10 ล้านนะทุกคน ตอนนี้โอ้โห ชีวิตนะคะ มีชีวิตในฝันสร้างทั้ง Impact สร้างทั้ง Income ช่วยเหลือผู้คน จากการ gratitude ที่รอดมาได้เนี่ยทุกคน ดังนั้นโดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายน พร้อมหรือยังทุกคน เพราะฉะนั้นนี่คือสารจากจักรวาลค่ะ ถ้าใครตื่นเต้นกับครู เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนเกิดครูนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดือนเกิดครูนะคะ คือวันที่ 5 พฤศจิกายน ครูอยากมา gratitude ขอบคุณสำนึกคุณพวกเราทุกคนมากๆค่ะ ที่ follow ครูตามช่องครูตามมาเรียนกับครูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีพวกเราทุกคน ครูก็ไม่สามารถก้าวมาสร้าง soul mission หรือภารกิจทางจิตวิญญาณนี้ ในการปลุกให้พวกเรากลับมาจำตัวเองได้จริงๆ ดังนั้น gratitude สุดหัวใจค่ะ ไม่มีอะไรบังเอิญเราจึงมาเจอกัน ดังนั้นของขวัญจากจักรวาลสิ่งที่ครูจะทำให้ในเดือนเกิดนี้ของครู ครูอยากขอบคุณครู gratitude พวกเราแล้ว ดังนั้นครูเลยอยากมอบของขวัญนี้ค่ะ ครูทำกระบวนการในหนังสือเล่มนี้ด้วย สารมันส่งมาหลายวันแล้ว แล้วครูได้บอกพวกเราไปแล้วว่าใครสนใจแล้วเสียงตอบรับเยอะมากๆ ครูเลยจัด challenge 28 วันนะคะ เรียกว่า The Magic Life 28 วัน ฝึกกระบวนการ gratitude ใน 28 วันผ่านหนังสือเล่มนี้ไปพร้อมๆกับครูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเอง คุณต้องฝึกคลื่นนี้ค่ะคลื่น gratitude สำนึกคุณขอบคุณ และทุกมิติของชีวิตคุณนะคะ จะสามารถเสกแล้วก็ไล่มนต์เป็น magic นี้ ดึงดูดชีวิตในฝันมาได้อย่างใจคุณต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากได้ของขวัญที่ครูแบ่งปันให้จ่ายเท่าที่คุณไหวจ่ายเท่าที่คุณมั่งมีนะคะ นี่คือของขวัญที่ครูตั้งใจทำให้ใน 28 วัน The Magic Life นะคะ 28 วันนี้ฝึก gratitude ไปพร้อมๆกันค่ะ เปลี่ยนชีวิตไปพร้อมๆกัน ในวันเกิดครู ในเดือนเกิดครู และเดือนหน้าเป็นปีใหม่ด้วยมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผ่าน gratitude ฝึกขอบคุณสำนึกคุณค่ะ เพื่อเสกชีวิตในฝันจริง ๆ นี่คือของขวัญจากจักรวาลที่ครูตื่นเต้นและอยากจะมาแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ถ้าใครสนใจลงทะเบียนพิมพ์มาในคอมเมนต์ค่ะว่า 28 โอเคปะมาจับมือ 28 วันเส้นทางนี้สวยงามมากๆ เป็นกำลังใจให้พิมพ์ 28 มาในคอมเมนต์เลยค่ะ bye bye วันนี้จี